ปี 2 6 7 82
แปด 82อีแม่เดะ
82คือกัน
82คือกัน อยู่บ้าน โปโล
เออ
บ้านโปโล หนองอึ่งโปโลรึหนองอึ่ง
โปโล หนองอึ่งก็อยู่โปโลก็อยู่มันอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
บ้านโปโลตำบลอิหยังวะ
ตำบลเชียงใหม่
ตำบลเชียงใหม่
เดี๋ยวนี้ก็ตำบลดอนโดมมั้ง
ตำบลดอนโดม อำเภอ อิหยังโพธิ์ไชย
อำเภอโพธิ์ชัยล่ะแต่กี้เป็นอำเภอโพนทองอำเภอแวง
ร้อยเอ็ด อีแม่เกิดอยู่บ้านหนองหว้า
ตูเกิดอยู่อำเภอโพนทองอำเภอแวงนี่ บ่ได้เกิดอยู่
แล้วเสร็จแล้วมันคือพากันมิดแต่
อำเภอโพนทอง
พากันไปซื้อน้ำแข็งไปเบิดทุกคน
อำเภอแวง
แวง
สิได้บ่เนาะน้ำแข็ง
เกิดอยู่อำเภอแวง
เออ
จังหวัดร้อยเอ็ด
สงสัยสิได้ขนม
เออ
เกิดอยู่
ก็โพนทองนั่นล่ะ
ไปซื้อใส่ละ
บ้านหยัง
ฮะ
บ้านหยัง
ไสอำเภอแวง
บ้านเกิด
บ้านโปโล
ผู้ใด
แน่ว่าอำเภอแวงอีก
อำเภอโพนทอง
อำเภอแวง
แต่แต่กี้เป็น
ตะกี้ตูเกิดอยู่อำเภอแวง
อ๋อเกิดอยู่บ้านโปโลอำเภอแวงบัดนี้ก็มาเปลี่ยนเป็น
อำเภอแวง ตำบลเชียงใหม่
ตำบลเชียงใหม่ศรีเชียงใหม่ตำบลศรีเชียงใหม่
เชียงใหม่ซื่อๆ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่คือบ่มีสีบ่
บ้านโปโลตำบลเชียงใหม่อำเภอแวง
อืม
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นบ้านโปโลตำบลเชียงใหม่อำเภอโพธิ์ไชย เปลี่ยนชื่อซื่อๆ
เออ
เกิดอยู่หม้องเก่า
ก็มาเป็นโพนทองก็มา
โพนทอง
ขึ้นโพธิ์ไชยบัดนี้
สามอำเภอ
เออ
โพนทอง หนองแวงโพธิ์ทอง โพนทองแล้วก็โพธิ์ไชย โอ้เกิดสามอำเภอเว้ย <laughs> เออ <coughs> เกิดอยู่หั้นติ
มันตั้งไหม มันมาตั้งใหม่
แม่ใหญ่ฤทธิ์นี่บ้านหนองหว้าตำบลอิหยัง
ตำบลเชียงใหม่คือกัน
ตำบลเชียงใหม่อยู่ใกล้ๆกัน
อยู่คนละฟากเชียงใหม่ ตะวันออกคนหนึ่งอยู่ทางทิศใต้
เออ
แยกกันร้อน
แห่กะร้อนพ้อกัน
แยกกันร้อนกันเนาะ
แห่กะร้อนนำกันแห่กะร้อนเดือนใด
ไปเรียนที่
ไอ้บุญผะเหวดวะ
ก็สิก่อนสงกรานต์ก็
บุญบ้านนั่นดอนเฮีย
เออ
ทางคุณเขาก็ มาทอดกระหลอน ทางนี้ก็ไปบ้านดง จะไปนี่มันอื่นก็ไปหันห้อง ทอดกระหลอนกัน
อืม พ้อกัน
แต่กี้มันไป ทอดกระหลอนดี ห่วมทงไปที่
เออ
มีรถมีลา
แห่กะลอนนำกัน จักปีพ้อกันจักปี แต่อายุจักปี
ไอ้
เจ้ากับอีแม่
แค่สองตัว
ป๊า
อยู่นี่แหละพ่อคนอยู่นี่แหละเนาะ
อ๋อ แต่กี้ก็ไป
เขามาอยู่พี่หมด
เล่น ไปพ้อกันซื่อซื่อ
ว่าแล้วเขามาอยู่นี่แล้ว93พวกนี้มา
93ตอนพ้อกันนี่พ้อกันอยู่ร้อยเอ็ดรึพ้อกันอยู่อุดรนี่
อยู่นี่นะ
พ้อกันอยู่นี่ ย้ายมาจั่งใดพ้อ
ขี่รถแก๊กขี่หลัง รถสหารไหม มาลงบ้านไอ้ น้องเมกย่างก็ดีมานี่
อ๋อ ย่างมา ไอ้กลุ่มเดียวกันบ่
บ่ดี
เจ้ากับอีแม่
บ่
มาคนละเที่ยว ไผมาก่อน
ก็เขาน่ะที่ว่า
อีแม่
บ้าน พ่อเช่าหลังว่าพวกนั้นมา
อืม ซุมพลวีนี่มา บ้านซาวหลังนี่ติ
สิประมาณเช่า30หลัง
20-30หลัง แล้วทิพย์โชติมาตอนใดบัดนี้
93
93เรือนหลายปานใดบัดนี้
ก็สิประมาณ40นี่ละ50 นี่ละ
40 เพิ่มขึ้นจักหน่อย
เป็นป่าอยู่เนาะ
เออ พ่อใหญ่มูลก็ อั่น ฝั่งพ่อใหญ่มูลก็ตั้งอยู่ วัดบ้าน
ญี่ปุ่น
ฝั่งพ่อใหญ่แปรก็ตั้งอยู่วัดป่า <laughs> เป็นหยังคือพากันได้ย้ายมา มันแล้งรึมันท่วมรึมันบ่มีหม้อง
เขาบ่งาม มัดเขาอั่น คือเขามากล้านี่เนาะเสียบ
อืม
ตูนลงทั้งหัวเนาะเสียบมันแล้วเหรอ มันบ่งามนี่ล่ะมันบ่มีปุ๋ยเนาะ
มันบ้านเก่าบ่ มันใช้ดินมาโดนแล้วก็เบิดปุ๋ยบ่
โอ้ ก็สิปานนั้น ทงกุลาน่ะที่พร้อมกันแล้ว
ก็เลยได้มาพี้ ก็เลยได้ย้ายมาพี้ ก็เลยแห่กะลอนนำกันอยู่พี้
เขาบ่พอกินเนาะนา60ไร่ว่าซั่นก็ได้พอเอาเหยาะนี่เนาะ
ก็เลย ย้ายมาทางอุดร
นากูก็รอบ้านโนนโอ่งนี่นะ
อืม บ้านโนนโอ่ง
มีของมาฮอดซ้ำนี่จุมื้อ มันขาย3,000 60ไร่วันนี้เนาะ
60ไร่ขาย3,000ปี93 93แล้วบัดนี้ อั่น
เงินเสียซ้ำนี่
<laughs> แม่ใหญ่ฤทธิ์ตกควายแขนหักจั่งใดบัดนี้
บ่จัก
เอ้า ตำรานี่ผู้ใดเว้าน้อ แม่ <laughs> ฤทธิ์ตกควายแขนหัก
ตกมือ
บ่รู้แหล้ว
ก็เลยว่า
<laughs> ครูติ๋งก็ว่าอยู่
อยากรู้จัก
<laughs> โอ้ย มาบัดนี้ อั่นมาพ้อกันกับแม่ใหญ่ฤทธิ์อยู่พี้บ่บัดนี้ จั่งใดจั่งได้ อั่นคุยกันบัดนี้พ้อ
อัน หมู่ตู่มาหมู่ตู่เซาอยู่หนองเม็ก
อะฮะ
เจ้าหนองเม็กแล้ว พวกหมู่นี้เขาก็ไปหับหั้นนะไป หับเอาของเอาหยังที่บ่มีรถมีลาเนาะ
อืม <coughs>
ก็เลยเห็นกันตลอด
ก็เลยเห็นกันก็เลยคุยกันก็เลย
อืม
เห็นปึ๊บก็มักปั๊บโลดล่ะติ
อืม
บัดนี้ อั่น จั่งใดคือว่า อั่นหนีไปอยู่ทะเลบ่เจ้า
ไป
แม่ใหญ่ฤทธิ์ก็อยู่พี้บ่
อันว่างเนี่ยอยู่จังหวัดชลทำงานอยู่จังหวัดชลตัว
เฮ็ดอยู่ทะเลรึเฮ็ด อั่น โรงงานอิหยัง
เฮ็ดโรงปั้น
โรงปั้น
เป็นโรงปั้น หม้อปั้น กระเบื้องปั้นนั่นนี่ละ
อืม ไปเฮ็ดงาน
มัน พวกเราไปอยู่หันหมด ไปเผาเตา เผาไอ้นั่นอยู่หั่นล่ะ ไทยถาวรหกเฮง เพราะวัดเขาอะนะ
วัดเขา
แล้วค่ายทหารวัดเขา
อืม ไปเฮ็ดอยู่หั้นซาวแล้วบ่พ่ออายุ20ปีบ่
ก็เช้านั่นล่ะ กูบวชกูก็สึกอายุ19 ปีเนาะ บวชอายุ14
อือฮึ
ไปอยู่มานั่นล่ะ บ้าน หนองอีโลบ้าน ไอ้ อิหยัง อันอำเภอ บ้านกุลิง เวินหนองคำก็ไปอยู่
ร่องคำ
เลยก็ไปอยู่
ร้อยเอ็ด
บ้านนั้น อยู่บ้านละปี
<laughs>
หาอาจารย์ดี
อาจารย์ดีอาจารย์พระบ่รึอาจารย์ครูรึอาจารย์เวทมนต์
พระแล้วเนาะเรียนธรรมเนาะนักธรรมเนาะ
อ๋อตอน14ฮอด19นี่ติ โอเคเด็กน้อยมาเบรกแป๊บหนึ่ง